ไม่ได้กินร้านนี้เหมือนมาไม่ถึงฮ่องกง เสี่ยวหลงเปาทอดร้านดัง มิชลินสตาร์ สองพันยี่สิบสี่ ร้านนี้อยู่ย่านจิมซาจุยบอกเลยว่ามาถึงฮ่องกงแล้วห้ามพลาดค่ะ โบไปถึงช่วงประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ ต่อแถวไม่นานแป๊บเดียวก็ได้กิน
เรารอไม่รอคิวไม่นานเลยจริงๆค่ะแป๊บเดียวเอง
ที่นี่สะดวกมากสามารถยืนกินหน้าร้านได้เลย วันนี้ลองสั่งมาสองกล่องที่เขาแนะนำว่าต้องลองนั่นก็คือ signature กุ้งและเห็ดทรัฟเฟิลค่ะ
อันนี้คือเมนูแนะนำนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองสั่งมาสักสามกล่องค่ะเราจะสั่งนี้ นี้ แล้วก็นี้ค่ะ
ทั้งหมดราคาหนึ่งร้อยเจ็ดดอลลาร์ฮ่องกงหรือประมาณ
เออหนึ่งร้อยเจ็ดเหรียญ
สี่ร้อยหกสิบหก บาทไทย ตกลูกละประมาณ หกสิบ บาท หลายคนบอกว่าร้านนี้แพงแต่ส่วนตัวโบรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนลองค่ะ เพราะถือว่ามาเอาประสบการณ์ ไหนๆเราบินมาแล้วค่าตั๋วเครื่องบินยังแพงกว่านี้อีก ตอนจ่ายเงินก็คิดซะว่าเป็นเงินบาทไปเลยค่ะ แปด ลูก หนึ่งร้อยเจ็ด บาท แบบนี้ไม่ได้กินทุกวันนะคะ พอกัดคำแรกน้ำซุปแตกกระจายในปากค่ะทุกคนระวังร้อน แต่บอกเลยว่ารสชาติถูกปากคนไทยแน่นอน ถึงแม้โบจะแยกไม่ออกเลยว่าอันไหนเป็นกุ้ง อันไหนเป็น signature หรือเห็ดทรัฟเฟิล ถ้าใครมาแถวจิมซาจุ๋ยต้องลองนะคะ อร่อยคุ้มค่าประสบการณ์มากค่ะ